สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ MOV Studio ขอเสนอเนื้อหาภาพยนตร์เรื่อง Speed เร็วกว่านรกคำเตือนคลิปวิดีโอนี้มีการสปอยเนื้อหาภาพยนตร์ทั้งหมดนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Speed เนี่ยครับ มันก็เป็นหนังแนวแอคชั่นและทึกขวัญสืบสวนสอบสวน ที่ออกฉายไปในปี 1994 เรื่องราวก็ได้เล่าถึงตำรวจหนุ่มไฟแรงสายกองปราบที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ลอสแอนเจลิสเขามีชื่อว่าแจ็คเทรเวนมีอยู่วันหนึ่งแจ็คได้ไปขัดขวางการเรียกค่าไถ่ของผู้ก่อการร้ายสายคาร์บอม นั่นเลยทำให้แจ็คกลายเป็นเป้าหมายต่อไปแทน เขากลายเป็นหมากตัวหนึ่งที่ต้องรักษาชีวิตผู้บริสุทธิ์เอาไว้ให้ได้มากที่สุด แจ็คจะสามารถหาหนทางแก้ไขเรื่องนี้ได้หรือเปล่า ติดตามได้ใน Speed เร็วกว่านรก เวลาเที่ยงวันที่บริษัทแห่งหนึ่ง ผู้ก่อการร้ายที่มีชื่อว่าฮาวเวิร์ดเพนได้ก่อเหตุลักลอบวางระเบิดที่สายเคเบิลของลิฟต์ขนส่งพนักงาน เพื่อเรียกค่าไถ่เงิน 3 ล้านจากรัฐบาล ตอนนี้ลิฟต์ติดอยู่ที่ชั้น 30 และมีเพียงเบรกฉุกเฉินที่หยุดมันเอาไว้เท่านั้น จากนั้นตำรวจ LA ก็พากันแห่มาที่นี่เพื่อควบคุมสถานการณ์ ระหว่างที่วางแผนกันอยู่นั้นแจ็คและแฮร์รี่ก็อาสาไปตรวจระเบิด แฮร์รี่บอกไอสัตว์มึงถามกูสักคำยังเนี่ย เมื่อแจ็คและแฮร์รี่ขึ้นมายังชั้นที่ 32 ได้ พวกเขาก็เจาะฝาปิดผนังและลงไปบนลิฟต์ของตัวประกัน เพื่อจะวิเคราะห์ระเบิดที่ถูกติดตั้งไว้ด้านบน เนื่องด้วยแฮร์รี่เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านระเบิด เขาเลยรู้ว่าคนที่ทำระเบิดนี้ขึ้นมา ต้องเป็นมืออาชีพอย่างแน่นอน และนอกจากนั้นแจ็คยังมีลางสังหรณ์ว่าจะต้องเกิดระเบิดขึ้นชัวร์เขาเลยขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อนำตะขอฉุกเฉินมาเกี่ยวเข้าที่ตัวลิฟต์แต่ฮาวเวิร์ดดันรู้ทันครับว่าทางตำรวจกำลังเล่นตุกติก เขาเลยกดระเบิดเบรกสำรองทิ้งตูมนั่นเลยทำให้ลิฟต์ตกลงมาด้วยความเร็ว แต่ก็ได้ตะขอของแจ็คที่ยื้อเอาไว้ได้ทัน นั่นเลยเปิดโอกาสให้แจ็คและแฮร์รี่สามารถอพยพคนออกมาได้ทั้งหมด เหลือแค่ป้าคนเดียว ด้วยความที่ป้าแกก็กลัวว่าลิฟต์จะหนีบตัวแกจนขาดครึ่งอะนะ กูก็ลุ้นเหลือเกินกับฉากนี้ ป้าออกมาได้แล้ว ป้า สุดท้ายป้าแกก็ออกมาได้ทันเวลาแบบเฉียดฉิว เมื่อเสร็จภารกิจแจ็คก็เกิดมีลางสังหรณ์ขึ้นอีกว่า คนวางระเบิดจะต้องอยู่ในตึกนี้แน่ๆ และที่ที่เดียวที่มันจะแอบอยู่ได้ก็คือในลิฟต์ขนของ จากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็มุ่งหน้าไปที่ลิฟต์ขนของ แต่ฮาวเวิร์ดมีเครื่องดักฟังเลยรู้ทันครับ เขาเลยใช้ลูกซองกระหน่ำยิงใส่แจ็คและแฮร์รี่ จึงทำให้แฮร์รี่พลัดตกลงมาและกลายเป็นตัวประกัน ส่วนแจ็คก็ได้แรงกดดันจากลิฟต์ที่กำลังจะขึ้น เขาก็เลยต้องโดดลงไปข้างล่างเช่นกัน ฮาวเวิร์ดเลยใช้ท่าไม้ตาย งัดระเบิด C4 ที่สามารถถล่มได้ทั้งตึก มาเพื่อต่อรองและหลบหนี แจ็คเลยไม่มีทางเลือกครับ เขายิงปืนใส่ขาแฮร์รี่ซะเลย เพื่อดึงเขาออกจากสมการแรงกดดันนี้ แต่ในระหว่างที่แจ็คกำลังจะตามฮาวเวิร์ดไปนั้น ก็ได้เกิดระเบิดขึ้น ทางตำรวจเลยเข้าใจว่าฮาวเวิร์ดระเบิดตัวเองทิ้งเพื่อหนีคดี แต่แท้จริงแล้วเขายังไม่ตาย แถมกำลังนั่งดูโทรทัศน์การถ่ายทอดสดรับเหรียญกล้าหาญของแจ็ค และด้วยความแค้นที่มีต่อแจ็ค เขาเลยเตรียมการบางอย่างเอาไว้เพื่อก่อการร้ายอีกครั้ง ในคืนนั้นทางตำรวจก็เลี้ยงฉลองกันยกใหญ่เพราะว่าสามารถช่วยทุกคนเอาไว้ได้อย่างปลอดภัยแต่สำหรับแฮร์รี่แล้วเขายังรู้สึกว่าการที่รอดมาได้ในครั้งนี้อาจเป็นเพราะปาฏิหาริย์มากกว่าและบอกกับแจ็คว่าหากตัดสินใจทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบมากกว่านี้เพราะเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้บอกแจ็คอีกแล้วก็ได้เช้ารุ่งขึ้นที่ร้านนมแจ็คก็ได้พูดคุยกับเพื่อนที่เป็นคนขับรถบัสตามปกติเหมือนทุกๆวันแต่ในระหว่างที่กำลังจะขับรถไปทำงานรถบัสคันนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นในเวลาต่อมาจากเหตุระเบิดนั้นก็มีโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้าที่ตู้สาธารณะเมื่อแจ็ครับสายก็รู้เลยครับว่าเป็นมือวางระเบิดคนนั้นที่ยังไม่ตายฮาเวิร์ดสารภาพกับแจ็คว่าเขาใช้เวลานานกว่า2 ปีในการวางแผนระเบิดลิฟต์เพื่อเรียกค่าไถ่แต่ก็โดนแจ็คทำลายผลงานจนหมดสิ้นและตอนนี้แจ็คต้องเล่นตามเกมของเขาฮาเวิร์ดได้วางระเบิดไว้ที่รถเมล์หมายเลข 2525 ถ้าหากรถคันนั้นวิ่งเกินความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงชนวนระเบิดจะถูกจุดทันทีและถ้าหากความเร็วกลับมาต่ำกว่า 50 อีกครั้งรถก็จะระเบิดเละโดยกติกามีอยู่ว่าห้ามผู้โดยสารลงจากรถแม้แต่คนเดียวไม่งั้นรถก็จะระเบิดเช่นกันเกมจะยุติลงก็ต่อเมื่อฮาวเวิร์ดได้รับเงิน3 ล้านบาทตอนเวลา 10 โมงเช้าเท่านั้นแจ็คก็รีบซัดรถออกไปความเร็วของรถสาย 2525 ตอนนี้อยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งระเบิดยังไม่ถูกจุดบนรถคันนั้นก็มีสาวผมสั้นหน้าตาดีจากแอริโซนาเธอมีชื่อว่าแอนนี่ที่เธอต้องมาขึ้นรถโดยสารเพราะเพิ่งไปขับรถเกินความเร็วแถมยังโดนยึดใบขับขี่อีกเมื่อมาถึงแจ็คก็เจอกับสภาพจราจรที่ติดขัดเอาเรื่องเขาเลยลงจากรถและวิ่งตามไปจากนั้นก็ตะโกนว่าจอดจอดเว้ยจอดแต่พนักงานขับรถก็ดันไม่จอดแจ็คเลยต้องปล้นรถชาวบ้านขับตามไปและเขียนในกระดาษส่งไปว่ามีระเบิดบนรถบัสทำเอาพนักงานขับรถหน้าซีดไปเลยทีเดียวเชียวแต่ก็ไม่ทันครับเพราะความเร็วของรถดันวิ่งเกิน50ไปแล้วจึงทำให้ชนวนระเบิดถูกจุดแจ็คเลยขับรถไปเทียบและพยายามบอกกับคนขับว่าเร่งเครื่องเกิน50เอาไว้จากนั้นเขาก็โทรไปบอกกับแฮร์รี่ว่ามือวางระเบิดยังไม่ตายและเรียกค่าไถ่อีกครั้งแลกกับชีวิตคนในรถบัสตำรวจเลยรีบพากันแห่ทั้งจราจรทั้งคอปเตอร์มาที่รถบัสสาย 2525 ตัดมาทั้งฝั่งของแจ็คเมื่อขึ้นมาบนรถบัสได้อย่างปลอดภัยเขาก็พยายามที่จะบอกกับทุกคนในรถว่าสถานการณ์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะทุกคนเอ๋ยแต่ในระหว่างนั้นคนร้ายคดีหาเหวอะไรก็ไม่รู้ดันโดยสารมาบนรถคันนี้ด้วยมันคิดว่าแจ็คจะมาจับมันเลยชักปืนขึ้นมาเพื่อจะต่อสู้เหตุชุลมุนจึงได้เกิดขึ้นทำให้พนักงานขับรถถูกยิงเข้าที่แขนแอนนี่เลยต้องอาสาขับรถให้แบบฉุกละหุกและกำลังจะจอดเพื่อนำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลแต่แจ็คก็ห้ามเอาไว้ได้ทันและบอกทุกอย่างให้ฟังตอนนี้แหละครับทุกคนในรถจึงได้รู้ว่ามีระเบิดไม่นานข่าวเรื่องการวางระเบิดในรถบัสก็ถูกถ่ายทอดสดไปทั่วเมืองแล้วทุกคนกำลังจับจ้องสถานการณ์นี้ผ่านทีวีเมื่อข่าวถูกรายงานออกไป ฮาวเวิร์ดก็รู้แล้วครับว่าแจ็คกำลังเล่นเกมตามแผนของเขาอยู่ เมื่อแจ็คตรวจเช็คดูใต้รถบัสตามคำสั่งของแฮร์รี่ เขาก็พบเข้ากับระเบิดที่กำลังทำงานอยู่ เมื่อวิเคราะห์ดูเลยได้รู้ว่าเป็นระเบิด C4 แบบ 3 สวิตช์มีทั้งแบบกดรีโมทและตั้งเวลา ซึ่งต่อพ่วงกับนาฬิกาข้อมือเรือนทองเอาไว้ เป็นนาฬิกาเรือนทองราคาถูกสำหรับผู้สูงอายุที่เกษียณราชการไปแล้ว ขณะที่ยังแก้ปัญหาเรื่องระเบิดไม่ได้ ปัญหาใหม่ก็เข้ามา ตอนนี้มีรถติดปิดทางวิ่งข้างหน้า เลยทำให้รถบัสต้องชะลอความเร็วลง พวกเขาเลยตัดสินใจเลี้ยวออกจากถนนหลักไปวิ่งบนไหล่ทางแทน จนรถตามท้องถนนนี่โดนชนเละไปทั้งทาง แต่ในที่สุดก็สามารถออกมาจากถนนเส้นนั้นได้ จนเข้ามาบนถนนในเมือง แล้วก็ชนเละอีกตามเคย นี่รถบัสหรือรถถังวะเนี่ย แต่ครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ขับรถนำขบวนมาเพื่อพาพวกเขาไปยังทางออก แล้วทางออกนั้นก็ต้องเลี้ยวขวาแบบกระทันหัน แจ็คเลยสั่งให้คนที่นั่งอยู่เบาะทางซ้ายขยับมาทางขวาให้หมด จากนั้นพวกเขาก็ตีโค้งกันแบบสุดชีวิต จนสามารถกลับเข้าไปในฟรีเวย์อีกครั้ง ตัดมาทางด้านของแฮร์รี่ เขาได้วิเคราะห์จากชนิดระเบิดที่คนร้ายใช้คือแบบ C4 และเปลี่ยนกลไกไปทุกครั้ง แถมยังดักทางไม่ให้ปลดชนวนได้ทันที ซึ่งอาจจะเป็นมืออาชีพที่ถูกฝึกมาอย่างดี แฮร์รี่เลยสั่งให้ค้นหาแฟ้มข้อมูลของทางตำรวจย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อน ทางด้านของแจ็คตอนนี้เหตุการณ์กำลังปกติดีเพราะถนนเส้นนี้ไม่มีรถสัญจรไปมา และยังมีเจ้าหน้าที่คอยเปิดทางให้ แจ็คมีโอกาสได้พูดเล่นกับแอนนี่สักพักหนึ่งเลยทำให้พวกเขาทั้งคู่เริ่มถูกชะตากัน เวลาผ่านไปได้สักพักใหญ่ รถช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ก็ขับเทียบเข้ามา แต่แจ็คบอกว่าไม่สามารถเคลื่อนย้ายคนลงจากรถได้ เพราะฮาวเวิร์ดที่ดูรายการสดผ่านทีวีจะเห็นและกดระเบิด ในระหว่างนั้นฮาวเวิร์ดก็โทรเข้ามาและขอพูดสายกับแจ็ค แจ็คเลยใช้โอกาสนี้ต่อรองให้คนเจ็บลงจากรถได้ แต่ก่อนที่จะวางสายไปฮาวเวิร์ดพูดประโยคทิ้งท้ายไว้ว่า ฝากบอกนางแมวป่าด้วยว่าห้ามลดความเร็ว ไม่งั้นทุกคนจะหยุดหายใจทันที จากนั้นแจ็คก็ขนย้ายคนเจ็บออกจากรถบัสทว่าหนึ่งในผู้โดยสารคนหนึ่งต้องการจะออกจากสถานการณ์นี้ เธอเลยจะขึ้นรถไปกับเจ้าหน้าที่ด้วยอีกคน จึงทำให้เกิดการระเบิดขึ้นที่ประตูรถร่างของเธอกระเด็นลงบนถนนและเสียชีวิตลง ตอนนี้สถานการณ์บนรถเริ่มตึงเครียด เพราะฮาวเวิร์ดถือไพ่เหนือกว่าทุกอย่าง คนบนรถเริ่มรู้สึกหวาดกลัวและเสียขวัญ แต่แล้วปัญหาใหญ่กว่านั้นก็กำลังจะเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ได้แจ้งมาว่าถนนเส้นนี้มีทางขาดตอนที่ยังสร้างไม่เสร็จอยู่ ความยาวทั้งหมด 50 ฟุตด้วยกัน แจ็คเลยเสนอหนทางเหยียบมิดไมล์ไปเลย เนื่องด้วยมันเป็นทางต่างระดับครับ เลยทำให้รถบัสเหินข้ามฝั่งมาได้แบบปาฏิหาริย์เมื่อแจ็คและทุกคนบนรถรอดมาได้ เขาก็เห็นป้ายสนามบินเลยนึกไอเดียดีๆขึ้นมา นั่นคือการวิ่งบนรันเวย์เพื่อถ่วงเวลาไว้ และไม่ต้องหลบหลีกสิ่งกีดขวางอีกต่อไป ฮาวเวิร์ดเลยโทรมาหาแจ็คเพื่อทวงเรื่องเงิน 3 ล้าน แจ็คเลยใช้โอกาสนี้ขอลงจากรถเพื่อไปเจรจาเรื่องเงินให้ เมื่อแจ็คลงจากรถบัสได้ เขาก็วางแผนกับเจ้าหน้าที่เพื่อจะปลดชนวนระเบิด โดยต่อสายคุยกับแฮร์รี่เพื่อทำตามขั้นตอน จากนั้นแจ็คก็นอนแนบกับรถลาก มุดเข้าไปใต้ท้องรถบัส ตรงที่มีระเบิด แต่ก็ไม่สามารถปลดชนวนได้ครับเพราะฮาวเวิร์ดต่อวงจรไว้แบบมีแบตสำรองอีกทีนึง แฮร์รี่เริ่มจำได้แล้วครับว่าฮาวเวิร์ดคือชายทุพพลภาพ เพราะนิ้วมือของเขาขาดไป มีอวัยวะไม่ครบ 32 เขาเลยลองค้นหาคนที่เกษียณอายุกินบำนาญอยู่ จนได้พบกับภาพถ่ายที่มีรูปประพันธ์ใกล้เคียง เขาคือฮาวเวิร์ดเพนอดีตตำรวจแอตแลนตาหน่วยระเบิด นิ้วมือขาดไป 3 นิ้วจากแรงระเบิด ปลดประจำการเมื่อ 6 ปีที่แล้ว แฮร์รี่และเจ้าหน้าที่เลยรีบนำกำลังบุกไปที่บ้านของฮาวเวิร์ดตัดมาทั้งฝั่งของแจ็คระหว่างที่กำลังจะออกไปจากท้องรถนั้น ชิ้นส่วนของเศษยางก็กระเด็นเข้ามาหาเขา จึงทำให้ล้อเลื่อนเสียหลักควบคุมไม่ได้ ก่อนที่สายจะขาดไป แจ็คได้ใช้ไขควงปักเข้าใส่ที่ถังน้ำมันได้ทัน ตัวของเขาเลยห้อยโตงเตงอยู่ในรถอย่างนั้น มึงต้องเป็นคนที่แข็งแรงมากนะเนี่ยถึงทำแบบนี้ได้ เมื่อรู้ว่าแจ็คยังปลอดภัยดี แอนนี่นี่ดีใจออกหน้าออกตาเลยทีเดียวเหล่าประชาชีที่อยู่บนรถก็ช่วยกันเอาตัวของแจ็คขึ้นมาได้ทัน ข่าวดีคือระเบิดจะไม่ทำงานไปสักพักหนึ่ง แต่ข่าวร้ายก็คือน้ำมันกำลังจะหมด เมื่อแฮร์รี่นำทีมมาถึงบ้านของฮาวเวิร์ดได้ พวกเขาก็บุกเข้าไปข้างในกัน ทุกอย่างในบ้านเงียบสงบดีเหมือนจะเป็นปกติ แต่ทว่านี่เป็นแผนหลอกล่อเท่านั้น พวกเขาถูกระเบิด C4 ของฮาวเวิร์ดจนเสียชีวิตกันไปหมด ฮาวเวิร์ดเลยโทรไปบอกกับแจ็คเรื่องแฮร์รี่ เพราะเขาจงใจทำระเบิดพ่วงกับนาฬิกาเรือนทองเอาไว้ เพราะรู้ดีว่าแฮร์รี่จะต้องสืบจนรู้ และยังขู่แจ็คอีกว่าหากไม่ยอมนำเงินมาให้เขา ทุกคนในรถจะต้องพบจุดจบเดียวกับแฮร์รี่ ตอนนี้แจ็คโมโหมากครับที่เสียเพื่อนสนิทไป และทำยังไงก็ไม่สามารถเอาชนะฮาวเวิร์ดได้สักที เมื่อสงบสติอารมณ์ลงได้ แจ็คก็เหลือบไปเห็นเสื้อคลุมของแอนนี่ที่สลักตราทีมฟุตบอลอาริโซนาเขาเลยฉุกคิดถึงคำพูดหนึ่งของฮาวเวิร์ดที่เรียกแอนนี่ว่านางแมวป่า เพราะที่นั่นมีทีมฟุตบอลดังที่เรียกว่าแมวป่าอาริโซนาแจ็คเลยรู้แน่แล้วครับว่าสาเหตุที่ฮาวเวิร์ดรู้การเคลื่อนไหวทุกอย่าง ไม่ใช่เพราะการถ่ายทอดสดเท่านั้น แต่มีกล้องติดอยู่ในรถคันนี้ เขาเลยคิดแผนใหม่ออกมาอีกครั้ง โดยการตัดสัญญาณถ่ายทอดสดทั้งหมดทิ้ง แล้วหาเส้นสัญญาณของกล้องฮาวเวิร์ดจากนั้นก็บันทึกวิดีโอคนบนรถทั้งหมดเอาไว้ แล้วฉายวนไปวนมาในช่องสัญญาณของฮาวเวิร์ดเมื่อเทปถูกฉายออกไป แจ็คก็เริ่มแผนการลำเลียงผู้โดยสารออกจากรถบัส โดยที่ฮาวเวิร์ดไม่ได้เอะใจเลยว่าแจ็คจะสามารถคิดแผนนี้ได้ เมื่อผู้โดยสารลงไปได้ทั้งหมดก็เกิดยางระเบิดขึ้นทำให้รถเสียหลักและปลีกตัวออกไป แจ็คเลยใช้ไม้ดันคันเร่งแล้วนำเชือกมาผูกพวงมาลัยเพื่อให้พวกเขาสามารถหนีออกไปได้จากนั้นแจ็คและแอนนี่ก็ใช้ฝาปิดช่องทางเดินข้างล่างเพื่อดีดตัวออกมาจนพวกเขารอดตายมาได้สำเร็จส่วนรถบัสสาย 2525 ก็วิ่งไปเต็มแรงเข้าไปชนกับเครื่องบินอย่างจังพร้อมกับความเร็วที่ต่ำกว่า 50 พอดีตูมดีนะไม่มีใครอยู่ในเครื่องบินเมื่อเหตุการณ์สงบลงฮาวเวิร์ดที่ยังไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยก็โทรมาทวงเงิน3ล้านแจ็คเลยเสนออุบายแผนซ้อนแผนอีกทีนึงโดยการนำเงินไปไว้ที่จุดนัดพบแล้วเตรียมการล้อมจับฮาวเวิร์ดทางตำรวจก็ระดมกองกำลังมาเต็มที่กะเอาตายเลยแหละเมื่อให้คนนำเงินไปใส่ที่ถังขยะเสร็จแล้วฮาวเวิร์ดที่ได้เห็นก็จะไปกดรีโมทให้รถบัสระเบิดซึ่งกะไว้แล้วแหละว่าแม่งต้องทรยศแต่เขาก็ได้สังเกตเห็นความผิดปกติที่ช่องสัญญาณวิดีโอที่เล่นอยู่มีช่วงหนึ่งที่คลิปไม่ smooth เขาเลยรู้แล้วครับว่าเสียท่าให้กับแจ็คไปซะแล้วฮาวเวิร์ดเลยออกลงเองอีกครั้งโดยการสวมชุดเจ้าหน้าที่ไปล่อลวงแอนนี่ให้ตามเข้ามาเพราะว่าเธอไม่เคยเห็นหน้าของฮาวเวิร์ดและด้วย skill การเป็นตำรวจเก่าของเขาเลยรู้ดีว่าต้องมีเจ้าหน้าที่รอแห่มาจับเขาอย่างแน่นอนฮาวเวิร์ดได้ขุดหลุมเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วเพื่อนำเงินหนีออกไปทางลับใต้ดินแจ็คเลยรีบมุดลงมาแล้วตามไปแต่เมื่อมาถึงสิ่งที่เขาพบก็คือแอนนี่พร้อมกับระเบิด C4 ที่พ่วงอยู่เต็มตัวแจ็คพยายามจะกล่อมให้ฮาวเวิร์ดปล่อยตัวแอนนี่ไปเพราะตอนนี้เขาได้เงินไปแล้วแต่สำหรับฮาวเวิร์ดเขาคลุกคลีกับระเบิดมานานจนมองว่ามันเป็นเรื่องของศิลปะหากว่าระเบิดที่ทำมันไม่มีโอกาสได้ระเบิดมันก็จะไม่ใช่ระเบิดกว่ามึงบ้าแล้วแหละฮาวเวิร์ดได้นำตัวของแอนนี่พร้อมกับปืนและเงิน3ล้านหนีขึ้นรถไฟไปเขาวางแผนที่จะระเบิดแอนนี่ทิ้งเพื่อดึงความสนใจแล้วหนีไปแต่แจ็คก็สามารถไล่ตามมาได้ทันแบบเฉียดฉิวฮาวเวิร์ดเลยสาดกระสุนใส่แจ็คแต่ก็ไม่โดนสักนัดมันใส่พระอะไรวะน่ะแล้วก็ขึ้นตามมาซ้ำที่บนหลังคารถไฟจึงได้เกิดการต่อสู้กันอย่างนัวเนียระหว่างตาแก่หลังเกษียณกับตำรวจบ้าระห่ำแจ็คที่รู้ว่าตัวเองไม่สามารถสู้แรงของฮาวเวิร์ดได้เขาเลยดันหัวของฮาวเวิร์ดไปโดนโคมไฟนำทางในอุโมงค์ตายห่าเมื่อฮาวเวิร์ดตายแจ็คก็กลับลงมาช่วยปลดชนวนให้แอนนี่แต่ในระหว่างนั้นก็มีวิทยุส่งมาบอกว่ารางรถไฟข้างหน้ายังสร้างไม่เสร็จส่วนเบรกฉุกเฉินก็ดันมาเสียอีกเพราะการยิงของฮาวเวิร์ดนี่ขนาดมันตายไปแล้วนะเนี่ยยังเฮี้ยนขนาดนี้ยังไม่จบก่อนที่มันจะตายก็ได้ใช้กุญแจมือล็อกแอนนี่ไว้กับเสาจับพวกเขาทั้งคู่เลยไม่สามารถกระโดดลงจากรถไฟได้เมื่อแจ็คได้ดูแผนที่ก็เห็นว่ามีทางโค้งข้างหน้าเขาเลยปิ๊งไอเดียได้อีกแล้วคือการเร่งความเร็วขึ้นอีกเพื่อให้รถไฟตกรางเมื่อเร่งมาจนถึงจุดที่กำลังก่อสร้างคนงานก็พากันแห่หนีตายเจ้าละวันรถไฟที่มาด้วยความเร็วก็พุ่งออกจากรางแล้วไถทะลุขึ้นไปด้านบนว้าวโอ้โห เมื่อทุกอย่างสงบลงแจ็คและแอนนี่ก็ปลอดภัยดีครบ32พวกเขาเลยตัดทฤษฎีที่ว่าความสัมพันธ์ที่ก่อตัวขึ้นในยามคับขันมันจะไม่ยั่งยืนทิ้งไปแล้วก็พอดรักกันอย่างมีความสุข happy ending จบ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Speed เร็วกว่านรก คือจริงๆ แล้วหนังเรื่องนี้มันมีประวัติอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตที่ผมดู ย้อนกลับไปในช่วงที่ผมยังเป็นเด็กๆเลยอะสมัยนั้นพ่อของผมมีเครื่องเล่นวิดีโออยู่เครื่องนึง แล้วก็มีม้วนวิดีโอหนังเรื่อง Speed อยู่นี่แหละ มันเลยเป็นหนังเรื่องแรกที่ผมดูและชอบมากๆ ก็ดูวนไปวนมาหลายครั้งเลยแหละ ใครที่ติดตามช่องผมตั้งแต่ยอด subscribe ยังไม่ถึงหมื่น ถ้ายังจำกันได้จะเห็นโลโก้ช่องผมเป็นรูปนี้นะ มันคือรูปของคีนูรีฟในเรื่อง Speed นี่แหละ เพราะว่ามันมีความหมายแทนความทรงจำของผมถึงหนังเรื่องแรก ต่อมาก็ยังใช้อยู่นะ เป็นรูปคีนูรีฟเหมือนเดิมจากเรื่อง Speed สู่จอห์นวิก แล้วภาพยนตร์เรื่อง Speed จริง ๆ แล้วมันมีทั้งหมด 2 ภาคด้วยกัน แต่เนื่องด้วยเขาเปลี่ยนตัวละครหลักตัวเดิมไป ผมเลยไม่ได้นำเข้ามาสรุปด้วย แต่ถ้าหากใครอยากดูก็สามารถดูได้ตามเว็บหนังออนไลน์ทั่วไปได้เลย มันก็สนุกอยู่เหมือนกัน โอเค คลิปหน้าผมจะมีเนื้อหาอะไรมาเล่าให้ฟังอีก ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะ ส่วนคลิปนี้ MOV Studio ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับ 100,000 Subscribe นะครับ ผมสัญญาว่าจะทำคลิปวิดีโอดีๆ ออกมาให้ทุกคนได้ชมเรื่อยๆ นะ อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญสั่นกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆของผม ฝาก Fanpage ที่เปิดใหม่อย่างเป็นทางการของผมด้วยนะครับ กดไลค์และติดตามเอาไว้เลยนะจ๊ะ